สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ หลังทำทันทีค่ะ เสริมหน้าอกมีคนเข้ามารับชมกันหรือยังคะ เดี๋ยวเราท่านผู้ชมกันสักครู่นะคะ จะโชว์เคสเสริมหน้าอกลูกสาวคุณหมออ้อนนะคะ หลังทำทันทีเลย เสร็จใหม่จากห้องผ่าตัดนะคะ เดี๋ยวนะคะ เคสนี้นะคะใช้เป็นตัวโมติว่าเออใช้เป็นตัว Mentor นะคะ Mentor ผิวทรายนะคะ ขนาด สามร้อยยี่สิบห้า ซีซี เดี๋ยวเราดูก่อนทำกันก่อนนะคะ อันนี้เป็นรูปก่อนทำนะคะสำหรับเคสนี้นะคะ ปัญหาคือความหย่อนคล้อยจากการที่มีบุตรนะคะ ซึ่งการมีบุตรเราก็เลยให้นมบุตรนะคะทำให้มีเนื้อนมฝ่อลงมา แล้วก็ไม่เป็นทรงนะคะ และลูกค้านะคะ คนไข้ท่านนี้ได้ใช้เป็นตัว Mentor นะคะ สามร้อยยี่สิบห้า ซีซี ทรงพุ่งนะคะ เพื่อให้มีความเห็นเป็นนมที่ชัดขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูหลังทำทันทีที่เสร็จใหม่เลยในห้องผ่าตัดนะคะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ สามารถกดไลค์กดแชร์ได้ เอาละค่ะ เรามาเจอกันหลังทำทันที เห็นเนินนมที่ดูสวยขึ้นดูนะคะหลังทำทันทีเลยค่ะ จากห้องผ่าตัดนะคะสำหรับเคสนี้คุณหมอได้ใช้เป็นเทคนิค subfascial นะคะ ก็คือใส่เหนือกล้ามเนื้อแต่ใต้เยื่อหุ้มกล้ามเนื้อ มีความพิเศษก็คือนะคะ มีการดันทรงที่ดีมากนะคะ และแก้ปัญหาการหย่อนคล้อยที่ชัดเจน ที่สำคัญ ปัญหาของการคลำเจอขอบซิลิโคน หรือริ้วซิลิโคนไม่เจอแน่นอนด้วยเทคนิคนี้โดยเฉพาะนะคะ เพราะอยู่ใต้เยื่อหุ้มกล้ามเนื้อ ฉะนั้นสวยเป็นธรรมชาตินะคะ มีทรง ทรงนี่พุ่งเลยนะคะ แบบไร้กังวล ไร้ขอบนะคะ ไร้ริ้วนะคะ อันนี้หลังทำทันทีค่ะ ดูกันเลยนะคะว่ามีเนินที่สวยขึ้นจากก่อนทำเมื่อกี้นะคะ มีความหย่อนคล้อยหย่อนมากเลยนะ และสำหรับเทคนิคนี้นะคะ หรือสำหรับเทคนิคไหนๆ เหนือกล้ามเนื้อ ใต้กล้ามเนื้อ Dualplane สำหรับ ไอดอลลี่คลินิก นะคะ ไม่มีค่าบริการเพิ่มอย่างแน่นอนในการเสริมหน้าอกนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูกันสักอีกนิดนึงนะคะ นี่นะคะ หลังทำทันทีค่ะ ใช้เป็น Mentor นะคะ สามร้อยยี่สิบห้า ซีซี ไม่ต้องการให้ใหญ่เยอะจนเกินไป แต่อยากให้ใส่แล้วเสื้อผ้าดูสวยงาม ทรงสวย มีความพุ่งนะคะ ไม่มีความหย่อนคล้อย เอาละค่ะ หลังจากที่เราดูกันแล้ว เดี๋ยวเราไปดูก่อนทำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ คนไข้ก็จะได้พักผ่อนนะคะ นี่เลยค่ะ ก่อนทำ โอเค นี่ค่ะ เป็นตัวที่คนไข้เลือกนะคะ Mentor ขนาด สามร้อยยี่สิบห้า ซีซี ผิวทราย ทำต่อได้เลยค่ะพี่พยาบาล นี่เลยค่ะ ขนาด ไม่เล็กเกินไป ไม่หย่อนจนเกินไปนะคะ ทรงพุ่งและก่อนทำ เห็นได้อย่างชัดเจนนะคะว่าเนื้อหน้าอกนะคะ ไม่มีเนิน มีความหย่อนคล้อย เจอเทคนิคของคุณหมออ้นของเราไป subfascial นะคะ เหนือกล้ามเนื้อแต่ใต้เยื่อกล้ามเนื้อนะคะ ไม่มีการคิดค่าบริการเพิ่มในเทคนิคต่างๆนะคะ และที่สำคัญเรามีการดมยานะคะ โดยแพทย์วิสัญญีมีทีมพยาบาลดูแลตลอดทั้งการผ่าตัดนะคะ และมีห้องดมยาสลบใหญ่เทียบเท่ากับโรงพยาบาลเอกชนชั้นนำเลยนะคะ ปลอดภัยและสวยแน่นอนนะคะ ท่านผู้ชมถ้ารับชมแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ได้นะคะ หรือถ้าใครสนใจเสริมหน้าอกทักแอดมินมาได้เลย ราคาทำนมตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่คะ ตอนนี้มีราคาราคาเริ่มต้นที่ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ลูกค้าสนใจแคปหน้าจอจากในไลฟ์นะคะ ไปขอ Promotion ได้เลยนะคะ Promotion มีเยอะเลยค่ะ ราคาเสริมหน้าอกเริ่มที่ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท